หมีไล่ควาย รอแล้วไล่ควายแล้ว ควายจะเข้ามารั้วเนี่ย เขาจะเข้าสวนแล้วไปไล่ควายก่อน เว้ยระวังระวังระวังหมีระวังระวัง เฮ้ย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  รอไปไล่แล้ว รอแล้ว ไปช่วยกันไล่ไป ระวังระวังควายชน เอออย่าเข้ามานะ เข้ามาเข้ามานะ ระวังควายชนนะลูกระวังควายด้วยนะควายชนนะ เออ ระวังหมีระวังหมีระวังหมีระวังเฮ้ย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  ระวังระวังลูกระวังควายมันชนนะระวังระวังควายชนนะ ไปไปไปกินฝั่งนู้นไป ไปไปกินฝั่งนู้นแล้วไปกินฝั่งนู้นแล้วนี่ไล่ไป ไปไป โลไปช่วยไล่เร็ว เร็วเร็ว ระวัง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 